สังคมไทย แล้วก็แต่ว่าในชีวิตนี้ผมคิดว่าโชคดีที่อย่างน้อยมีอาจารย์นิธิคนหนึ่งที่ผมยังยกมือไหว้ได้อย่างสนิทใจนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานอาจารย์ในวันนี้นะครับแต่ว่าผมรู้สึกสงสารอาจารย์นิธินะครับเพราะว่า แกก็เคลื่อนไหวทำอะไรมาตั้งแต่สมัยก่อน 14 ตุลานะตอนผมค้นคว้างานเพื่อเขียนวิทยานิพนธ์ของตัวเองก็อ่านก็เจอบทความอาจารย์ที่เขียนในวรัญชทักษ์บ้างในอะไรบ้างตั้งแต่สมัยเป็นอาจารย์ใหม่ๆนะครับ เกษียณไปแล้ว10 กว่าปีก็ยังต้องมาเคลื่อนไหวต่อสู้อยู่นะครับคือผมก็คิดว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยผมคงจะหวังว่าชีวิตจะโชคดีกว่าอาจารย์นิธิ ถ้าสมมุติ มีการฉลอง 75 ปีนะครับถ้าผมมีชีวิตอยู่ถึงวันนั้นนะอีก 35 ปีนะครับ 75 ปีประจักษ์ ก้องกีรตินะครับเรากินเหล้าเมาอย่างเดียวเลยนะครับ ห้ามทอล์กเด็ดขาดนะครับ ถ้าเกิดขึ้นอย่างนั้นได้จะเป็นดัชนีชี้วัดว่าบ้านเมืองเราพัฒนาแล้ว นะครับก็คือว่าไม่ต้องมาพูดเรื่องเหล่านี้อีกนะครับแต่เอาเป็นว่านะครับมันยังไม่ไปไหนนะครับ โจทย์ในวันนี้ที่ผู้จัดเขามอบให้มาก็คือว่าถ้าเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ย ในอนาคตให้เขาบอกให้มองไปในอนาคต 10-20 ปีอย่าติดอยู่กับปัจจุบันนะครับเราควรจะทำอะไรได้บ้างเพื่อสร้างการเมืองที่ดีหรือสร้างประชาธิปไตยให้มันยั่งยืนนะครับผม จริงๆก่อนที่เข้าสู่ตรงนี้มันมีโจทย์หนึ่งที่ผมออกข้อสอบให้นักศึกษาไปจริงนักศึกษาเขาเป็นคนออกข้อสอบเอง น่าสนใจผมให้เขาออกข้อสอบเองวิชาการเมืองไทยนะครับออกข้อสอบอะไรก็ได้ที่คุณอยากตอบแล้วผมจะเลือกข้อที่ยากที่สุดมาให้ทุกคนตอบนะครับทีนี้ข้อที่ได้รับเลือกก็คือมีนักศึกษาคนนึงก็ถามว่าถ้าคุณย้อนเวลากลับไปได้ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยสมัยใหม่ ช่วงเวลาไหนที่คุณคิดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยน ที่กลับไปตรงนั้นน่ะแล้วคุณไปแก้ไขตรงนั้นได้ จะแก้สถาบันทางการเมืองจะแก้ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหรือจะแก้กลไกอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณคิดว่ามันจะสามารถสร้างประชาธิปไตยที่ยั่งยืนได้ คืออะไร ช่วงไหนผมคิดว่าเป็นเอ็กซ์ไซส์ทางปัญญาที่ดีนะครับนักศึกษาก็ตอบกันมาสนุกสนาน2475บ้าง2489นะครับ2490นะมีบางคนบอกว่าจุดเปลี่ยนคือถ้าเราแพ้สงครามโลกครั้งที่2นะ เราจะเป็นประชาธิปไตย ซึ่งเขาก็ให้เหตุผลมานะเพราะว่าชนชั้นนำเก่ามันจะถูกทลายอำนาจลงไปแบบญี่ปุ่นคือชนชั้นนำเก่าไม่เคยถูกเหตุการณ์ที่มันมาทำให้เขาต้องสูญเสียอำนาจไป อย่างถาวรในแง่นี้สังคมไทยอันหนึ่งที่มันมีความต่อเนื่องก็คือความต่อเนื่องของชนชั้นนำนะครับที่มีมาโดยตลอดแต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องของอดีตนะครับเรากลับไปแบบย้อนเวลาไม่ได้แต่ว่าถ้ามองไปอนาคตเนี่ยนะครับผมอยากจะเริ่มจากโจทย์อันนี้ก็คือว่า สถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงจริงๆต่อเนื่องกับที่อิดพูดเมื่อกี้ก็คือว่าผมคิดว่าสถานการณ์วิกฤตปัจจุบันเนี่ยเป็นวิกฤตของการที่ ก่อนหน้านี้เรามีระบอบประชาธิปไตยซึ่งมีความบกพร่องยังไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่มันมีความชอบธรรมนะครับ หรือยังไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยในอุดมคติคือมันมีข้อบกพร่องมันมีฟลอร์แต่ว่า ภายใต้กฎกติกาทั้งหลายการขึ้นสู่อำนาจเนี่ยหรือกรอบ framework ในการใช้อำนาจมันยังอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอยู่นะครับทีนี้ในสภาวะที่ระบอบประชาธิปไตยมันยังมีความบกพร่องเนี่ยนะครับปรากฏว่าสังคมไทยเนี่ยเลือกใช้วิธีการที่เป็นเผด็จการอำนาจนิยมมาแก้ไขปัญหา ซึ่งผมว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ผิดทางแล้วมันก็จะไม่มีทางที่จะทำให้เราออกจากวิกฤตนี้ได้นะครับคือประชาธิปไตยบกพร่องแทนที่เราจะทำให้มันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นนะครับเสริมความชอบธรรมมากขึ้นนะครับให้ตัวระบอบเนี้ยเราไปเอาตัวอำนาจนิยมเนี่ยมาแก้ปัญหานะครับซึ่งถามว่า มันเกิดขึ้นเฉพาะในสังคมไทยไหมไม่ใช่นะครับในทั่วโลกเนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนผ่านกลับไปสู่ระบอบเผด็จการซึ่งนักวิชาการหลายคนเขาศึกษา นะครับฉะนั้นสังคมไทยไม่ได้ถึงกับยูนิคนะครับในแง่นี้เพียงแต่ว่าในหลายประเทศเนี่ยจากการศึกษาเนี่ยก็ค้นพบว่าคนมันเริ่มมีมายาคติกับระบอบเผด็จการแล้ว คือก่อนหน้านี้คนไม่พอใจประชาธิปไตยแต่พอเผด็จการเข้ามาเนี่ยพอใช้อำนาจไปสักพักคนมันพบว่าระบอบเผด็จการอำนาจนิยมเนี่ยไม่ได้มีทางเลือกเชิงนโยบายหรือไม่ได้มีพฤติกรรมการใช้อำนาจเนี่ยที่มันดีไปกว่าไอ้ระบอบประชาธิปไตยบกพร่องที่เขาเคยตั้งคำถามเลย ฉะนั้นในแง่หนึ่งตอนนี้คือคนก็ไม่ได้มีนะครับมายาคติแล้วเกี่ยวกับระบอบเผด็จการ เฉพาะที่มันดำรงอยู่ได้ในหลายประเทศเนี่ยในวิชาการเขาเรียกว่ามันเป็นระบอบเผด็จการที่เปลือยเปล่าคือคุณไม่ได้มีความชอบธรรมที่เหนือกว่าคุณไม่ได้มีทางเลือกเชิงนโยบายให้แล้วดำรงอยู่ได้ยังไงก็ดำรงอยู่ได้ด้วยเครื่องมือของการใช้ความรุนแรงปลดปราบฝ่ายเห็นต่าง แล้วก็เครื่องมืออีกอันนี้ที่เรียกว่า co-op ก็คือ ซื้อผนวกรวมไอ้พวกฝ่ายที่มันนะครับไม่ได้มีอุดมการณ์มากให้มาเป็นพวกก็อยู่กันไปแบบนี้นะครับทีนี้ในกรณีสังคมไทยเนี่ยผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ย ที่เราออกมาจากประชาธิปไตยแล้วมาตกอยู่ในวิกฤตเนี่ยเพราะว่ามันมีคนสองกลุ่มนะครับที่เขา ปฏิเสธระบอบประชาธิปไตย นะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการทำให้ประชาธิปไตยมันล่มสลายก็คือกลุ่มชนชั้นนำอนุรักษ์นิยม นะครับที่เสียอำนาจและผลประโยชน์กับกลุ่มชนชั้นกลางนะครับซึ่งเขารู้สึกว่าไอ้ประชาธิปไตยแบบที่มีอยู่ก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ประชาธิปไตยแบบที่เขาชอบ เราอาจจะบอกว่าเขา Hypocrite เขานะครับ ไม่คงเส้นคงวายังไงก็แล้วแต่แต่ว่ามันมีความรู้สึกไม่พอใจอยู่จริงในบรรดาคนชั้นกลางจำนวนหนึ่งชนชั้นกลางระดับบนนะครับถ้าพูดภาษาอาจารย์อภิชาติเนี่ยต่อระบอบประชาธิปไตยแบบตัวแทนต่อนักการเมืองต่อนะครับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งทีนี้สำหรับผมเนี่ยกลุ่มแรกเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้แล้ว คือชนชั้นนำ เพราะว่าอันนี้มันเป็นสงครามที่เขาสู้โดยมีเดิมพันสูงเราไม่สามารถที่จะดึงชนชั้นนำอนุรักษ์นิยมเนี่ย กลับมาสู่การต่อสู้ในเกมประชาธิปไตยได้ นะครับจริงมันน่าเสียดายในฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียมันเกิด สภาวะนี้ขึ้นก็คือว่าชนชั้นนำเขาฉลาดพอที่เขารู้สึกว่า สู้กันภายใต้ระบอบกติกาประชาธิปไตยเนี่ยมีประโยชน์กว่า นะครับเหนื่อยน้อยกว่าเสียหายน้อยกว่านะครับต่อตัวเองประชาธิปไตยมันก็เลยอย่างน้อยมีเสถียรภาพดำรงอยู่มาได้ในสองประเทศนี้แต่ว่าของไทยเนี่ยชนชั้นนำเดิม อาจจะหน้ามืดหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็คือว่ากูไม่กลับแล้วพูดง่ายๆครับฉะนั้นช้อยนี้ก็ตัดไปในการที่จะทำยังไงจะดึงชนชั้นนำกลับมา โอ้เหลือเวลาแค่3 นาที ต้องตัดตอนแรกออกนะครับที่ผมมุทิตาจิตอาจารย์นิธิ แต่ว่าส่วนที่ผมคิดว่าจะต้องดึงกลับมาและจะต้องทำก็คือว่า ชนชั้นกลาง ทำยังไงที่จะทำให้ชนชั้นกลางเนี่ยนะครับยอมหันกลับมาอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยผมว่าไม่ว่าเราจะรังเกียจเดียดฉันหรือล้อเลียนชนชั้นกลางนะครับระดับไหนก็ตามแต่ว่าเพื่อที่จะมีประชาธิปไตยในระยะยาวเนี่ยไม่สามารถที่เราจะผลักไสให้ชนชั้นกลางเนี่ยนะครับออกไปอยู่ข้างนอกนะครับกติกาประชาธิปไตยได้ตลอดไปก็ไม่มีทางที่เราจะมีประชาธิปไตยที่ยั่งยืนนะครับ โจทย์สำหรับผมก็คือว่า ต้องฟื้นฟูคุณภาพประชาธิปไตย แล้วสิ่งภารกิจเนี้ยไม่สามารถทำได้โดยแค่รัฐบาลเท่านั้นนะครับก็คือทุกคนต้องมีส่วนช่วยกันนะครับคือพูดง่ายๆยุทธศาสตร์ก็คือ เราเปลี่ยนชนชั้นนำอนุรักษ์นิยมไม่ได้ แต่เราต้องโดดเดี่ยวชนชั้นนำอนุรักษ์นิยมในทางการเมืองนะครับแล้ววิธีทางนึงในการที่จะโดดเดี่ยวคือฟื้นฟูคุณภาพประชาธิปไตยแบบตัวแทนแบบรัฐสภานะครับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองนี่แหละเพื่อที่จะดึงชนชั้นกลางเนี่ยที่ก่อนหน้านี้รู้สึกผิดหวังกับประชาธิปไตยเนี่ยให้เขากลับมานะครับเมื่อระบอบเผด็จการมันไม่มีฐานทางสังคมเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ครับระบอบเผด็จการสมัยใหม่เนี่ยไม่สามารถอยู่ได้เพียงลำพังโดยไม่ได้มีฐานสนับสนุน ทางสังคมใดๆเลย นะครับเนื่องจากเหลือเวลาแค่2 นาทีนะครับผมจะพูดแค่เรื่องพรรคการเมืองนะครับสั้นๆผมคิดว่าแน่นอนมีจิ๊กซอว์หลายตัวที่จะฟื้นฟูประชาธิปไตยแต่อันหนึ่งที่เราคิดกันน้อยแล้วนะครับศึกษากันน้อยเนี่ยดีเบตกันน้อยคือการปฏิรูปพรรคการเมือง นะครับไอ้ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันดำรงอยู่ไม่ได้ด้วยการที่เรามีพรรคการเมืองที่อ่อนแอและนักการเมืองที่ไร้คุณภาพ ต่อให้เรามี civil society หรือภาคประชาสังคมที่แข็งแรงขนาดไหนเนี่ยถ้าไอ้ระบอบตัวแทนมันห่วยมาก ระบบมันเดินหน้าต่อไม่ได้นะครับคือมันขาดความสมดุลที่ผ่านมาเราเป็นเน้นแต่การสร้างภาคประชาชนภาคนะครับ พลเมืองแต่ท้ายสุดไอ้ภาคประชาชนและพลเมืองพอมันมากดดันในระบอบตัวแทนระบอบตัวแทนมันมีความชอบธรรมต่ำหรือมันไม่สนใจประเด็นของนะครับภาคพลเมืองเนี่ยท้ายสุดแล้วเนี่ย ระบอบมันก็เป็นอัมพาตนะครับผมคิดว่า ตราบใดที่เรายังไม่พูดเรื่องการปฏิรูประบบพรรคการเมืองเนี่ยหรือกระทั่งระบบเลือกตั้งด้วยนะครับมันก็ทำให้ประเด็นเหล่านี้มันตกไปอยู่ในมือของเนติบริกร รัฐศาสตร์บริการ นะครับซึ่งเขาผูกขาดองค์ความรู้ตรงนี้นะครับแล้วมันก็มาออกแบบระบบที่มันไม่ได้เรื่องให้คนทั้งสังคมใช้นะครับ ในส่วนพรรคการเมืองผมพูดสั้นๆนิดเดียวนะครับก็คือว่า สังคมไทยต้องเปลี่ยนความคิดนะเปลี่ยนกระบวนทัศน์จากการที่มองนักการเมืองเป็นสิ่งที่ชั่วช้ามองพรรคการเมืองเป็นสิ่งที่ชั่วช้ามองมันเป็น เครื่องมือที่เราต้องใช้นะครับในการขับเคลื่อนนะครับผลักดันวาระของภาคประชาชนให้มันเป็นจริง นะครับฉะนั้นก็คือว่าจะทำยังไงให้ไอ้ภาค civil society หรือภาคพลเมืองกับภาคการเมืองมันต้องเชื่อมต่อกันเพื่อที่จะทำให้พรรคการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่กลุ่มชนชั้นนำที่มันหลุดลอยไปจากสังคมแต่ว่ามันมีฐานทางสังคมรองรับซึ่งในอินโดนีเซียมันเกิดสภาวะเหล่านี้ขึ้นก็คือว่าทุกพรรคการเมืองมีกลุ่มทางสังคมกลุ่มผู้หญิงกลุ่มเยาวชนกลุ่มชาวบ้านเชื่อมต่อไอ้ภาคอิสลามก็มีกลุ่มมุสลิมกลุ่มเคลื่อนไหวเชื่อมต่อนะครับ ในแง่นี้เนี่ย มันเกิดความเข้มแข็งนะครับผมจบท้ายนิดเดียวคือว่าในเชิงรูปธรรมผมคิดว่าการเมืองไทยในอนาคตเนี่ยในระยะยาวเนี่ย มันควรจะมีประมาณ4พรรคการเมือง เพื่อเสถียรภาพและคุณภาพของประชาธิปไตยก็คือนอกจากพรรคเพื่อไทยและประชาธิปัตย์แล้วเนี่ยในขั้วของเพื่อไทยเนี่ยมันควรจะต้องแตกออกมาเป็นอีกพรรคการเมืองหนึ่ง ผมไม่รู้แหละใครจะมาผลักดันตรงนี้แต่ว่าต้องเป็นพรรคการเมืองที่ยังอยู่ในปีกนี้แต่ว่ามีความก้าวหน้ามากกว่าพรรคเพื่อไทย ของคุณทักษิณ และตระกูลชินวัตรสามารถผลักดันประเด็นที่นะครับมันก้าวหน้าอย่างเช่นเรื่องการกระจายอำนาจสิทธิมนุษยชนเรื่องประเด็นความยุติธรรมอย่างที่อาจารย์พวงทองพูดถึงกระทั่งการปฏิรูปอย่างเรื่อง112หรือเรื่องอะไรต่างๆซึ่งพรรคเพื่อไทยปฏิเสธมาโดยตลอดไม่เคยรับอเจนดาก้าวหน้าเหล่านี้มันต้องมีพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งงอกขึ้นมาในระยะแรกอาจจะได้เสียงแค่20ที่นั่ง30ที่นั่งแต่ผมเชื่อว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าพรรค ไอ้ทางเลือกเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจริงผมว่ามันจะบีบให้พรรคเพื่อไทยต้องปรับตัว คุณจะอยู่เฉยๆแบบนิ่งนอนใจไม่ได้แล้ว ในเชียงใหม่อยู่ดีคุณจะส่งใครมาก็ไม่รู้เป็นลูกน้องเจ๊คนหนึ่งมาให้คนเลือกไม่ได้ถ้ามันมีพรรคที่มันเสนอตัวแทนที่มันดีกว่านี้มาให้คนเลือกนะครับในขั้วประชาธิปัตย์มันก็ต้องมีนะครับพรรคทางเลือกที่มันดีกว่าประชาธิปัตย์โผล่ขึ้นมาเช่นกัน ให้คนฝั่งนั้นเขามีตัวเลือกที่มันดีกว่าไอ้สสหน้าเดิมๆในพรรคประชาธิปัตย์ที่คนเบื่อหน่ายผมคิดว่ามันก็มี แต่คนฝั่งนั้นเขาอาจจะไม่สามารถกระโดดมาเลือกเพื่อไทยได้มันก็ต้องมีทางเลือกนะครับในฝั่งพรรค conservative พูดง่ายๆที่มันมีนโยบายเชิงปฏิรูปที่มันก้าวหน้ากว่าพรรคประชาธิปัตย์ นะครับก็ คนก็บอกให้พูดเรื่องอนาคต ผมก็พูดเรื่องอนาคตนะครับเพราะว่าถ้าเราติดอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันก็ deadlock อยู่แบบนี้แล้วถามว่าสิ่งที่พูดมันเพ้อฝันไหม20 ปีที่แล้วไม่มีใครคิดหรอกว่าไอ้พรรคการเมืองไทยมันจะเปลี่ยนมาแบบนี้ แต่ก่อนเราก็มีแต่พรรคเจ้าพ่อพรรคที่มันไม่มีนโยบายไม่มีอุดมการณ์อะไรทั้งสิ้น จริงๆปัจจุบันเนี่ยพรรคการเมืองไทยมันก็ก้าวหน้ามากว่าเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วนะครับแล้วทำไม 20 ปีถัดไปมันจะเป็นไปไม่ได้ อินโดนีเซียตอนอยู่ภายใต้ซูฮาโต ระบอบการปกครองแบบพรรคเดียวนะครับ ก็ล่มสลายได้ ตอนนี้ก็มีระบบหลายพรรคที่มันก้าวหน้าไปถามคนอินโดนีเซียตอนอยู่ในยุคซูฮาโตแค่ก่อน1 ปีซูฮาโตจะล่มไม่มีใครในสังคมอินโดนีเซียมีความหวังกับความเปลี่ยนแปลง แต่ถึงวันหนึ่งมันก็ล่มเป็นระบอบเผด็จการนะและโอกาสที่จะมีประชาธิปไตยเนี่ยมันมีได้นะครับแล้วถ้าอินโดนีเซียมีได้ทำไมสังคมไทยมีไม่ได้ ขอโทษครับที่เกินเวลาขอบคุณมากครับ